ครอบครัวถือเป็นสถาบันหลักทางสังคมที่เล็กที่สุด แต่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะเป็นรากฐานของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวเล็กๆ ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนครอบครัวอื่นๆ แต่ที่บ้านหลังนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นมากมาย จากคนที่ขึ้นชื่อว่าแม่ แม่ของฉัน ท่านเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง แม่เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งหมอ และที่สำคัญแม่เป็นเชฟที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลก โดยเฉพาะบัวลอยสูตรรักของแม่ ที่เรามักจะทำร่วมกัน สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษ นอกจากส่วนผสมต่างๆ แล้ว แม่บอกว่าการทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องใส่ใจลงไปด้วย อีกอย่างขนมบัวลอยสื่อความหมายถึงความกลมเกลียวของคนในครอบครัว ฉันได้แบ่งปันสูตรนี้ไปให้เพื่อนๆได้ลองทำ การที่เราได้แบ่งปันและรู้จักที่จะเป็นมือบนมากกว่ามือล่าง มันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง และนี่คือเรื่องดีๆ ที่บ้านฉัน นึกทีไรยิ้มทุกที